พบกับอาร์โนลด์ ดูเหมือนเขาไม่พร้อมที่จะถ่ายทำตอนใหม่เอาซะเลย ลุกขึ้นในสาลังยาว อากาศแย่ไม่ใช่ข้ออ้างในการอู้งานนะ ไม่อยากไปทำงานเหรอ งั้นก็ทำบนเตียงเลยละกัน เมื่อตอนที่นาซาต้องการศึกษาผลกระทบจากภาวะไร้แรงโน้มถ่วง พวกเขาจ่าย 18,000 เหรียญแก่อาสาสมัครเพื่อนอนบนเตียงนาน 70 วัน อย่าคิดจะลุกไปไหนละอานี่ ฉันจ้าง sniper กำจัดนายหากคิดจะลองดี นายต้องกิน ดื่ม และทำทุกอย่างในขณะที่นอนอยู่ แล้วเจอกันเพื่อนรัก ไง ได้นอนบ้างหรือเปล่าเนี่ย สบายดีไหม ฉันว่าคงไม่ ดูเหมือนจะอ้วนขึ้นนะ เพราะพลังงานจากอาหารที่นายกินมันไม่หายไปนะสิ แถมเป็นแผลกดทับ แย่จัง เมื่อความดันโลหิตสูง มันจึงหยุดไหลไปยังผิวหนังไง ทนไว้นะเพื่อนยาก ข่าวดีอาโน นายใกล้พิชิตสถิติของนักวิทยาศาสตร์โซเวียต ที่เคยนอนบนเตียง 370 วัน อาการดูไม่ดีเลยนะ ทุกๆวันนายจะสูญเสียกล้ามเนื้อ 5% ของร่างกาย ยิ่งไปกว่านั้นกระดูกจะเสียหาย เนื่องจากขาดการขยับร่างกาย กระดูกจะไม่ถูกซ่อมแซมและสึกหรออย่างรวดเร็ว และยิ่งย้อนแย้งไปอีก จะไม่เกิดอาการง่วงจากการนอนราบ เพราะไม่มีการเปลี่ยนกิจกรรม สมองจึงไม่รับรู้เวลาของวัน หรือไม่รู้ว่าควรจะนอนเมื่อไหร่ แต่มันก็มีข้อดีเหมือนกัน นายสามารถดูซีรีส์เรื่องโปรดได้ซ้ำๆหลายรอบ ฉันไม่กวนนายล่ะ ดูให้สนุกนะอาโน พระเจ้าช่วยอาโน นายทำอะไรลงไปนะ ฉันล้อเล่นเรื่อง sniper นะ อู้อาโน เมื่อคืนสนุกมากเลยล่ะสินะ มีบางอย่างบอกฉันว่าสมองนายเละเหมือนกับห้องตอนนี้เลย นายจำอะไรไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย อาโน หรือว่านายเมื่อคืน ได้กลายเป็นชายฉกรรจ์แล้วสิท่า ยินดีด้วย นี่คือครั้งแรกที่นายแหงเหล้า และนี่คืออาการแรกที่ตามมาล่ะเพื่อนเอ๋ย อาโน นายไม่ดื่มให้กับเพื่อนใหม่เหรอ จริงด้วยแน่นอน นายจะทำก็ทำ อาโน นายคงอยากจะจำเหตุการณ์นี้ไปนานๆละสิ มองในแง่ดีอย่างน้อยนายก็มีอะไรเล่าให้เพื่อนฟัง อย่างที่รู้กันผลของการดื่มเยอะเกินไปไม่เพียงทำร้ายสุขภาพ แต่รวมถึงเงินในกระเป๋าด้วย อู้เมื่อคืนไม่มีใครเปย์เก่งเท่านายแล้วอาโน นายคือดาวเด่นของปาร์ตี้เมื่อคืน แล้วฟันหายไปไหนหมดเนี่ยพอจำได้ไหมไม่เลยเหรอ อาโน นายคงไม่รู้ดื่มมากไปทำให้มีอาการก้าวร้าว และนายก็ชดใช้กรรมไปแล้ว ว้าวนายเจอวิธีแก้แล้วกินแอสไพรินไงอ๋อเดี๋ยวนะ นายลืมซื้อยามาเติมนะสิ แต่ว่าอาโนปัญหาทั้งหมดอยู่ที่หัวนาย น้ำแร่คือยาแก้ชั้นดี ร่างกายนายขาดน้ำก็แค่เติมในส่วนที่หายไปจากร่างกายเท่านั้น แล้วแช่อ่างทำไม ฉันเข้าใจแล้วว่าอยากจะเลิกดื่ม แต่ก็น้ำยังจำเป็นอยู่นะ นายคงไม่คิดว่าจะหายแห้งง่ายๆละสิ มีใครเรียกสปีลเบิร์กไหม เรามีพล็อตใหม่สำหรับเรื่องจอ อะไรเนี่ยอาโนนายเรียกรถพยาบาลเหรอ อ๋อ นายเติมพลังด้วยพิซซ่าอร่อยสินะ แต่อย่าลืมล่ะกลิ่นปาก มันคือผลลัพธ์จากการทำงานของตับที่กำจัดเอทานอลในร่างกาย หนึ่งในนั้นก็คือกรดอะซีติกซึ่งมีกลิ่นที่เหม็นเป็นพิเศษ อ้าวอาโนนายจะนอนหลังจากกินเสร็จแล้วเหรอ เสียใจด้วยนายไม่ได้นอนหรอก การทำงานของซิริเบลลัมจะบกพร่องเพราะแอลกอฮอล์ เมื่อหลับตาสมองจะขาดข้อมูลและส่งข้อมูลผิดๆไปยังเปลือกสมองของนาย เตรียมตัวหัวหมุนได้เลยล่ะทีนี้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ นายเพิ่งโดนไล่ออกจากแมคโดนัลล์เหรอ อย่ากังวลเลยเราทุกคนย่อมมีทางของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นหนุ่มจีนคนนี้ทำลายสถิติ Guinness World Record จากการที่เขาไม่กระพริบตาเป็นเวลา57นาที ว่าแต่นายจะไปไหนนะ อาโน อะไรนะนายทำลายสถิติแล้วเหรอ ได้ไงเนี่ย ใช้กาวแปะเปลือกตา ให้ตายเถอะอันตรายโคตรๆเลยนะเราจำเป็นต้องกระพริบตาเพื่อทำให้ดวงตาชุ่มชื่น ต่อมน้ำตามนุษย์มีแอนติบอดี ไลโซไซม์และอิเล็กโทรไลต์ ที่ช่วยปกป้องลูกตาเรา ก็นั่นแหละถ้าไม่กระพริบตาเลยก็มีปัญหาในการมองในระยะยาว ฝุ่นผงเล็กๆในอากาศจะเริ่มเข้ามาเกาะลูกตาและระคายเคือง ยิ่งนายมันกระพริบตาเท่าไหร่นายก็ยิ่งอยากกระพริบตามากเท่านั้น และความลับอีกเรื่อง หน้าที่อีกอย่างของการกระพริบตาจะช่วยทำให้นายสามารถแบ่งสมองเพื่อรับรู้เรื่องราวต่างๆได้ง่ายขึ้นเช่นถ้านายสนใจอะไรมากๆนายก็คงไม่อยากกระพริบตาใช่ไหม ลองวิธีง่ายๆให้ดวงตานายได้ผ่อนคลายดูใช่ดูหนังคลาสสิกขาวดำสิก็คงจะดีมนุษย์เราจะเสียน้ำตา3เหตุผล การตอบสนองอารมณ์และกลไกร่างกาย ถ้าดวงตานายแห้งต่อมน้ำตาจะทำให้มันชุ่มชื้นขึ้น ว่าแต่หนังเป็นไงบ้างล่ะ โอ้ไม่ ใครจะรู้ว่าหนังมีฉากระเบิดนิวเคลียร์ อาโนเป็นไงบ้าง แสงจ้าทำร้ายดวงตาเริ่มมองไม่ชัดแล้วใช่ไหมเยื่อตาขาวนายเริ่มอักเสบแล้วล่ะ นายจำเป็นต้องรักษานะ มันไม่หายไปเองหรอกโรคนี้ อ่านฉลากยาดีๆล่ะเพื่อน ด้วยค่าสายตายาวบวก5จึงเป็นเรื่องยากที่จะมองเห็นอะไรไกลๆถ้าค่าสายตาสั้น-5นายก็จะมองอะไรไกลๆได้ลำบาก คุณผู้หญิงอย่าขำเขาสิเขามองอะไรไม่เห็น อาโนอาโนตื่นดูเหมือนนายถูกรปภ.ร้านขายยาอุ้มมาที่นี่และของนายก็หายไปหมด นายจะปล่อยให้อยู่ในสภาพแบบนี้ต่อไปไม่ได้นะ ไม่มีแรงลุกเหรอ ร่างกายนายตอนนี้ก็คล้ายดวงตาของนายที่เยื่อบุตาอักเสบนั่นแหละ เพราะเมื่อกระจกตาฉีกขาดไวรัสมันก็แทรกเข้าไปทำร้ายในดวงตานายได้ อาโนลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เชื้อราและโรคจะกัดกินดวงตาและนายอาจต้องไปขายลอตเตอรี่ตลอดชีวิต นายเห็นดวงไฟรอบๆไหม โอ้โชคดีจังพลเมืองดีเรียกรถพยาบาลให้นายนะ แล้วอะไรอีกล่ะ อาโนพวกเขาไม่ใช่ผีนั่นคุณหมอหยุดเดี๋ยวนี้นะนายไปซ่อนในฟาร์มข้าวโพดไม่ได้เพราะนั่นมันภาพวาด นายจะช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมเนี่ย ระวังจะเจอปัญหาก่อนแล้วกัน เฮ้ยรอดแบบฉิวเฉียดเลย หรือเปล่า คงติดอยู่ในนี้ไปสักพักแหละ สงสัยต้องเอาตัวรอดโดยไร้อาหาร ลองคิดว่าตัวเองเป็นแองกัสบาบิเอรี่คนที่อดอาหารนานกว่า1 ปี ทำเอาหมออึ้ง แถมยังใช้ชีวิตได้อย่างปกติ 40 วันก็เข้าห้องน้ำไปครั้งหนึ่ง ในช่วงท้ายของการอดอาหารเขาหนักเพียง180 ปอนด์ซึ่งลดไปกว่า275 ปอนด์ อดอาหาร 12 ชั่วโมงร่างกายจะซีดและอ่อนแอ สำหรับคนอ้วนจะรู้สึกดีกว่าเพราะร่างกายมีไขมันสำรอง ในช่วงนี้จะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะ มีกลิ่นปากที่ไม่พึงประสงค์ อ้าวอาโนมีน้ำอยู่ในนี้นี่นาเห็นไหมอานี่เราต้องมองโลกในแง่บวกเสมอนะ การอดอาหารก็มีข้อดีเหมือนกัน คานธีอดอาหารเป็นเวลากว่า3 สัปดาห์เพื่อต่อต้านระบบวรรณะในอินเดีย คริสเตียนเบลลดน้ำหนัก 66 ปอนด์เพื่อบทในเรื่อง The Machinist พระในยุคกลางอดอาหารเพื่อรับฟังเสียงของพระเจ้า อย่างแกอดได้ไม่ถึงวันหรอก แตกต่างกับจิตใจเมื่อวันที่ 4 ร่างกายจะยอมรับความหิว ในช่วงนั้นน้ำหนักจะลดลงอย่างมากซึ่งมาพร้อมกับความอ่อนแอ ร่างกายต้องการอาหารสม่ำเสมอ เมื่อไม่มีอาหาร ไขมันและเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อจะถูกนำไปใช้แทน ส่งผลให้ปล่อยสารคีโตน ก่อให้เกิดอาการปวดหัวและอ่อนแอ ในกรณีเลวร้ายอาจมีอาการอาเจียน เกิดความสับสนหรือเสียชีวิต หลังจาก2 สัปดาห์ร่างกายจะรู้สึกหนาวสั่น สติสัมปชัญญะขุ่นมัว ไม่เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ เฮ้ยอานี่ความช่วยเหลือมาแล้ว ตั้งใจกินของเผ็ดอย่างเดียวเหรอ อยากเป็นเหมือนฮีโร่คนโปรดละสิ The Blessing Surfer เลือกงานได้โหดเอาเรื่อง ซุปเปอร์พริกนรก ชิปรสวาซาบิจัดจ้าน KFC วิงแซบ โหยอาโนระวังตัวหน่อยนะเพื่อน แคปไซนินคือต้นเหตุของความเผ็ดในอาหารมันส่งผลกับต่อมรับรสทำให้รู้สึกแสบร้อน แถมกระตุ้นให้เกิดการหลั่งอะดรีนาลีนเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจและอุณหภูมิของร่างกายอาหารรสเผ็ดช่วยบรรเทาความหิวและเร่งการใช้พลังงาน ซึ่งส่งผลให้น้ำหนักลดลง แต่การกินเผ็ดมากไปอาจทำให้เกิดโรคกระเพาะได้ ทำให้อาหารไม่ย่อยหากกินเป็นประจำความรู้สึกเผ็ดจะจืดชืด นี่โอกาสมาถึงแล้ว การแข่งขันกินเผ็ด Blessing Surfer ก็ไปที่นั่นด้วย เฮ้ยอานี่คู่แข่งของนายก็คือคนเม็กซิกันปีศาจตัวเป็นๆและนายอาโนต้องกินพริกเผ็ดที่สุดในโลก แคโรไลนาริปเปอร์พระเจ้าทรงเมตตา อาหารเผ็ดไม่ได้เป็นสาเหตุของโรคกระเพาะ แต่มันเกิดจากแบคทีเรียที่เข้าสู่ร่างกายผ่านอาหารดิบ หากป่วยไม่ร้ายแรงการกินอาหารรสเผ็ดยังช่วยป้องกันการแพร่เชื้อแบคทีเรียได้อีกด้วย แต่จำเอาไว้หากอาหารรสเผ็ดทำให้รู้สึกไม่สบายก็ลดจำนวนลงซะ ยิ้มเข้าไว้อาโนนอกจากนี้อาหารรสเผ็ดส่งผลให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขหลังจากสัมผัสกับพริก ไม่ควรขยี้ตาไม่ว่าจะยังไง เพราะเยื่อเมือกจะไม่ได้ และอย่าพยายามล้างด้วยน้ำเพราะจะทำให้รู้สึกแสบร้อนมากขึ้น นมช่วยได้กรดซิตริกที่มีอยู่ในนมมะนาวหรือส้มสามารถล้างแคปไซซินออกจากต่อมรับรสและบรรเทาอาการได้ สู้หน่อยอาโนนายทำได้ ไอดอลมองนายอยู่ นั่นแหละ นายกำลังสร้างรูปโดยใช้ AI อยู่ล่ะสิเนี่ย ว้าวแถมยังอัพลง Tinder อีกด้วย คิดว่าจะมีคนหลงกลหรือไงไม่จริงมีข้อความใหม่แล้วนางชวนนายไปเดทอานี่ รูปทั่วไปบนโซเชียลของนายและของคนอื่นๆอีกนับล้านกลายเป็นส่วนหนึ่งของฐานข้อมูลของการจดจำใบหน้าบนท้องถนนที่อเมริกาข้อมูลผู้ใหญ่จะถูกบันทึกลงทุกวินาที แถมยังสามารถติดตามได้จากกล้องข้างถนนกว่า 50 ล้านตัวดังนั้นปัญญาประดิษฐ์มีโอกาสถึง 99% ที่จะค้นหานายเจอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม แต่ว่า AI ก็ไม่สามารถจะตู้เสื้อผ้าให้นายได้ แถมยังยากที่จะเลือกระหว่างเสื้อเชิ้ตสีเขียว2ตัว อาโนหัวใจสำคัญก็คือเป็นตัวของตัวเองและทำตัวปกติ นั่นก็ล้นไป ในฐานข้อมูลของ ChatGPT อันโด่งดัง เทียบได้กับหนังสือกว่า 285,000 เล่ม 200 หน้าต่อเล่ม ถ้ามนุษย์อ่านหนังสือ 7 เล่มต่อสัปดาห์ต้องใช้เวลาถึง 5,470 ปีถึงจะอ่านครบทุกเล่ม AI สามารถอ่านให้เสร็จภายในเวลาเพียง 5 ปี ไวกว่ามนุษย์ถึง 101,143% ประมาอดีฉันก็ด้วย นางมาแล้วว้าวสวยจึงมาก นางชอบแกเหรอ น่าสงสัยจังแถมหัวเราะมุกกากาของนายยิ่งน่าสงสัยสไตร์10 รอบติด น่าสงสัยโคตร อานี่เป็นตากล้องที่ห่วยแตกมาก ไม่จริงอะ นางเป็นหุ่นยนต์ AI ดูเหมือนนางจะไม่ต้องการความรักจากนายแต่เป็นอย่างอื่น เห็นให้ไวอานี่ นายขายอ่างอาบน้ำไปทำไมกันล่ะนั่นอะไรนะเอาตังไปซื้อ PlayStation นายรู้ไหมอานี่ครั้งหนึ่งคุณหมอเจมส์แฮมลินได้ทำการทดลองความเป็นไปได้ที่มนุษย์จะไม่อาบน้ำเลยกว่า 5 ปีมาทดลองกัน ผิวหนังจะกลายเป็นที่สะสมของแบคทีเรียที่เรียกกันว่าไมโครไบโอม ยิ่งตัวนายไม่โดนสบู่นานเท่าไร เจ้าไมโครไบโอมก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น แต่นั่นล่ะเมื่อผ่านไปแค่3 วันนายจะเริ่มคัน แต่ไม่ต้องกังวลแค่ออกไปโดนอากาศบ้าง แต่ก็นะถ้าไม่อาบน้ำสัก 2-3 วัน กลิ่นตัวนายต่างหากที่น่ากังวลที่สุด โอเคไม่เลวนี่ซื้อสเปรย์ดับกลิ่นจัดการมันเสียเลย เทรนด์การใช้น้ำหอมดับกลิ่นกายนั้นเกิดขึ้นครั้งแรกในยุคกลางของยุโรป ในสมัยนั้นผู้คนอาบน้ำกันเพียง2 ครั้งในชีวิต นั่นคือตอนเกิดและตอนตาย กลิ่นตัวนายหายไปแล้วล่ะ แต่ยิ่งนายใช้สเปรย์หอมมากเท่าไรผิวหนังนายก็เริ่มแพ้มากเท่านั้น และเกลืออลูมิเนียมที่เป็นส่วนผสมของสเปรย์ก็มีส่วนทำให้เซลล์มะเร็งเติบโตด้วย อย่างไรก็ตามโลกของเราตอนนี้ยังมีกลุ่มคนที่แทบไม่อาบน้ำเหลืออยู่เลย ไม่ใช่คนไร้บ้านนะหมายถึงผู้คนที่อาศัยอยู่ขั้วโลกเหนืออย่างเผ่าเอสกิโมและชาวชุกชีนายรู้สึกว่าตัวเองเหมือนกองขยะใช่ไหม การที่ไม่ได้ทำความสะอาดร่างกายเลยคุณค่าส่วนตัวก็จะลดลงด้วยไหนจะมีเด็กแถวบ้านเอาสีสเปรย์มาพ่นบ้านเพื่อบูลลี่นายอีก นั่นจะไปไหนนะเพื่อน อ๋อฉันหวังว่านายจะไม่ทำอะไรโง่ๆนะ อาโนเข้าใจละ นายตัดสินใจย้ายมาอยู่กับชาวชุกชีนี่เองยินดีด้วย และในที่สุดการทดลองก็สำเร็จ ไมโครไบโอมก็กลับเข้าสู่สมดุลปกติ เพราะไม่อาบน้ำเลยผิวนายจึงนุ่มสดชื่นและสิวก็หายไปจนหมด แต่เดี๋ยวนะอะไรนะ โอ้ไม่ดูเหมือนว่าวันนี้ชาวชุกชีมีงานฉลองเทศกาลการอาบน้ำกันนะ เริ่มจากเอาเสื้อผ้าทั้งหมดมารวมกันทำให้ร่างกายร้อนและมีเหงื่อให้ได้มากที่สุด จากนั้นจะใช้มีดมาขูดผิวหนังของกันและกัน ก่อนจะชโลมร่างกายตัวเองด้วยไขมันจากแมวน้ำ อาโนนายกำลังจะได้รับประสบการณ์การอาบน้ำในพิธีกรรมอันยอดเยี่ยมที่สุดของขั้วโลก นายหนีไปไม่ไกลหรอก กลิ่นตัวแรงเสียขนาดนั้น คงคุ้นเคยกับเจ้าหนุ่มหัวแดงคนนี้กันดี เอาละมัมบริโต้ให้เสร็จแล้วไปโรงรถกันเถอะฉันจะให้นายยนต์อุปกรณ์ใหม่สำหรับใช้ย่อร่างกายคน อ้ายนายทำบริโต้หล่นนะ อาโนนายยังจะกินมันอีกเหรอ เอาละกฎ5วิบอกว่ากินอาหารที่หล่นได้ถ้ามันอยู่บนพื้นไม่เกิน5วินาที แต่ฉันไม่กินละ อาโนเป็นอะไรไปนะ นายปวดท้องเหรอ โอกาสดีที่จะทดสอบเครื่องย่อมวลสารตัวใหม่ เพื่อค้นหาสิ่งที่ทำร้ายนายจากข้างในไง ใส่หมวกนี้เพื่อจะเชื่อมสมองเข้าสู่ร่างก๊อปปี้สุดจิ๋วของนาย แล้วยัดเข้าไปในตัวของนายไง ก่อนอื่นถอดกางเกงลิงของนาย มันจะทำให้นายเดินทางสู่จุดหมายได้ไวขึ้นไง ไปกันเลย นายหม่ำเบอริโต้ซึ่งดันมีไข่ของพยาธิตัวตืดแสนฉลาดติดมาด้วย อาโนดูนี่สิ พวกมันสร้างเมืองยักษ์ขึ้นในร่างของนาย เหมือนสวนสัตว์ด้วยซ้ำ งั้นไปดูในสวนสัตว์กันเถอะวันธรรมดาลดครึ่งราคาด้วย ตายจริง มันคือสวนสัตว์แห่งเชื้อโรคทั้งไวรัสและแบคทีเรีย นายกล้าเข้าไปได้ยังไงเนี่ย ทั้งไข้หวัดสเปน กาฬโรคอีโบลาวัณโรคหมูรวมทั้งไข้หวัดนกและอีกสารพัดเชื้อโรคที่มากองรวมกันที่นี่ นั่นยังมีสิ่งที่ฉันโปรดด้วยบอนาไวรัสที่ยังมีการศึกษาไม่มากมันคือโรคร้ายที่เกิดในม้า ส่วนใหญ่มีผลต่อม้าวัวกระต่ายและสัตว์อื่นๆอาโนฉันจะไม่เอานิ้วแหย่เข้าไปในกรงเหมือนนาย เกรงว่าอาจเกิดติดเชื้อโรคจิตเภทเขาได้นะ อาโนแย่จังเลยที่นายต้องมาปวดท้องเพราะเชื้อโรคอะดีดูสิพวกมันกำลังสร้างทางวิ่งในลำไส้ของนายและส่วนน้ำในกระเพาะฉี่ของนาย คืนปล่อยให้พวกมันสร้างศูนย์กลางในหัวของนายรับรองตายแน่ เพราะหัวของนายเล็กนิดเดียว ต้องรีบหาทางไล่พวกมันออกจากร่างกายของนาย ยิ่งเร็วยิ่งดี ถ้านายเปิดห้องขังทั้งหมดของสวนสัตว์นี้ เชื่อเลยว่านายจะเฉดหัวเหล่าเชื้อโรคทั้งหลายได้แน่ สวัสดีอาโนและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อนายเอาแต่เลื่อนการปลุกอยู่นั่นแหละ นายเอาแต่นอนส่วนคนทั้งโลกย้ายดาวหนีกันแล้ว เอานะเพื่อนไม่ต้องรีบไปไหนหรอก เพราะอย่างน้อยทรัพยากรที่เหลือทำให้นายใช้ชีวิตได้อย่างสบาย นายจะทำอะไรอย่างแรกล่ะ เอาจริงดิกินเบอร์เกอร์ยักษ์เนี่ยนะ ขับรถหรูเราเป็นไง หรือใช้ชีวิต luxury ในคฤหาสน์ของโดนัลด์ทรัมป์ ทำอะไรเจ๋งๆว้าวอานี่นายมันฮีโร่ตัวจริงปล่อยสัตว์เป็นอิสระช่างใจบุญอะไรอย่างนี้ มาเลยพวกออกไปซ่ากัน แล้วสัตว์เลี้ยงล่ะ เรามีแมวอยู่500 ล้านตัวและหมาอีกนับไม่ถ้วนอยู่ทั่วโลก เมื่อเป็นอิสระมันจะกลายเป็นเหยื่อให้กับสัตว์นักล่า แต่อย่าพูดเรื่องน่าเศร้านี้เลย เพราะในเมื่อทุกสถานที่บนโลกเปิดให้นายเข้าฟรี ใช่เลยนั่งรถไฟเหาะที่ทำความเร็ว206 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและพุ่งสูงถึง127 เมตร แต่เดี๋ยวก่อนเพื่อนพวกเขาไม่ได้ให้เล่นหรอกเพราะนายมันเตี้ยมอต่อแต่ตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วนี่ บางทีมันอาจจะไม่สนุกอย่างที่เห็นนะเพราะเมื่อไม่มีมนุษย์เหลืออยู่ไฟฟ้าก็จะหมดลง แบตเตอรี่ลิเธียมจะหมดอายุภายใน7 ปี ส่วนพลังงานแสงอาทิตย์จะอยู่ได้20 ปี หลังจากแผ่นโซลาร์เซลล์แผ่นสุดท้ายพังลง พอไม่มีมนุษย์ทำงานโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะผลิตไฟเองได้เพียงไม่กี่สิบปี อาโนต้องไปจากที่นี่เพราะหากเป็นอะไรขึ้นมานายจะโทรเรียก191ไม่ได้ นายโชคดีนะเนี่ยอย่างที่เห็นพอไม่มีคนก็ไม่มีใครกำจัดขยะ พลาสติกและแก้วจะย่อยสลายได้เองหลังจากผ่านไป700หรือมากกว่า 1,000 ปี นายกินอะไรนะ อย่าบอกนะว่านั่นมันเบอริโต้ homemade นี่นะ นายทำให้ลูกเรือคนอื่นกินเหรอ จรวดเข้าจอดกับท่า ISS ได้สำเร็จ เตรียมตัวให้ดี หากจะเปิดประตูนายต้องกดปุ่มสีเขียวนะ เริ่ม 3 2 1 ปุ่มเขียวอาโนเขียว คงไม่มีนักบินอวกาศคนไหนมาช่วยแล้วล่ะ เพราะว่านายเพิ่งทิ้งอาหารออกไปหมด มีอากาศสำหรับหายใจ8 ชั่วโมง ระหว่างนี้นายต้องเดินทางกลับสถานีด้วยตัวเอง การขยับตัวในตอนนี้ไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้น แม้จะวิ่งไวเหมือนชีต้า ร่างกายก็จะหมุนอยู่ที่เดิม ถ้างั้นนี่คือตัวเลือกสำหรับการเดินทางในอวกาศ 1. ใช้อากาศจากถังออกซิเจนเพื่อเดินทาง อากาศที่วิ่งออกจากท่อจะเร็ว 50 กิโลเมตรต่อวินาที เพียง 60 วิ นายก็จะไปไกลถึง 3 กิโลเมตร แต่ว่าอากาศก็จะลดลงอย่างรวดเร็ว โอเค ใช้ตัวเลือกที่ 2 กันดีกว่า เบอริโต้ถูกห่อด้วยกระดาษฟอยล์ซึ่งเป็นตัวสะท้อนแสงชั้นดี หากนายทำใบเรือด้วยฟอยล์แสงจะสะท้อนและทำให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เท่านี้นายก็เดินทางไปในอวกาศได้อีกครั้ง นี่นายหนูหวกตอนที่ฉันเล่าเรื่องฟอยล์หรือไง ไอ้ลูกหมาเอ้ย อู้ เราใช้สิ่งนี้ด้วยก็ได้ แก๊สเดินทางออกจากร่างกายของมนุษย์ด้วยความเร็ว 3 เมตรต่อวินาที เราสามารถเติมลูกโป่งให้เต็มได้ภายใน 1 วัน เพียงแค่ต้องหาวิธีเอาออกมาให้ได้ อาโน นายวางแผนอะไรอยู่เนี่ย กินเบอริโต้ไปกี่ชิ้นเนี่ย ไปทางซ้ายอีกนิดนึง ตรงอีกหน่อย แล้วก็แต่งตัวหน่อยอานี่โชว์ร่างกายแบบนี้จะทำให้เราเสียคนดูผู้หญิงไปนะ ระหว่างนายและชวาเซนเนเกอร์ คงจะมีแค่สิ่งเดียวที่เหมือนกันก็คือชื่อไงล่ะ นายต้องเริ่มออกกำลังกายถ้าอยากหุ่นล่ำเหมือนเขา แล้วก็เลิกทานอาหารขยะ หรือนายมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ อาโน เอาจริงเหรอเนี่ย สเตียรอยด์เนี่ยนะ อย่างแรกก็คือมันผิดกฎหมาย อย่างที่สองก็คือมันก็ยังผิดกฎหมาย กล้ามเนื้อประกอบด้วยโปรตีน มันถูกสร้างขึ้นจากรอยฉีกเล็กๆ โดยกระบวนการซ่อมแซมให้มีขนาดใหญ่ขึ้นและแข็งแรงขึ้น สเตียรอยด์เป็นสารที่เมื่อเข้าไปในร่างกาย มันจะเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนที่เร่งการซ่อมแซมร่างกายทำให้กล้ามเนื้อโตไวขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อร่างกายมีเทสโทสเตอโรนมากไป ร่างกายจะเปลี่ยนไปและแก้ไขไม่ได้ สิวจะมีเยอะขึ้น ขนาดอวัยวะเพศหดลง และมีอาการก้าวร้าว ฉันพอจะรู้นะว่าอะไรทำให้นายโมโห อย่ากังวลอาโน อย่างน้อยนายก็มีอะไรใหญ่ๆอยู่บ้าง ดูเหมือนกระบวนการนี้เหมาะสำหรับคนขี้เกียจอย่างนาย ที่จริงแล้วการใช้สเตียรอยด์ก็เหมือนการเพิ่มกล้ามโดยไม่ต้องออกกำลังกาย แน่นอน การบริโภคเทสโทสเตอโรนมากไปทำให้มีตัณหาเพิ่ม นายอยากมีคนมาชื่นชมร่างกาย นี่อาโนพอเถอะ มันเยอะไปแล้วนะ แล้วนายโพสต์รูปตัวเองในแอปหาคู่เหรอ ยินดีด้วย เจอคนที่ match แล้ว ดูจากรูป เธอกับนายน่าจะมีอะไรคล้ายกัน และนายจะเซอร์ไพรส์นางยังไงกันเนี่ยในเดทแรก เยี่ยมอาโนพวกนายคงเกิดมาเป็นคู่กันหวัดดีอาโน ไม่ได้นอนคนเดียวด้วย อะไรนะ นายกลัวเหรอ อาโนฉันลืมบอกไป เทสโทสเตอโรนมีผลเฉพาะกับผู้หญิง พวกเธอจะมีหนวดเคราเหมือนผู้ชาย และมีเสียงที่ใหญ่และโหดขึ้น อย่าวิ่งออกไปแบบนั้นสิ มันอันตรายนะ เพราะหัวใจของนายไม่แข็งแรงเหมือนเดิม จะเกิดอาการหัวใจวายขึ้นได้ แม้จะเลิกกินเทสโทสเตอโรนถาวร แต่ก็ไม่มีทางหนีผลลัพธ์อันเลวร้ายได้ นายจะกลายเป็นคนอ้วนและมีอารมณ์ไม่มั่นคง ใช่แล้วอาโนในที่สุด สถานการณ์กลับเลวร้ายกว่าตอนต้นมาก ยังกับหอนักศึกษา แต่คงไม่ใช่มหาลัยที่ดีนะ ว้าว อาโน นายกลายเป็นดาราในรายการเรียลลิตี้ไปแล้วเนี่ย พวกนี้ไปเอาข้อมูลของนายมาจากไหนกันเนี่ย ให้ตายสิ ฉันว่านายคงถูกสลับตัวมา แล้วพวกนั้นต้องการอะไรจากนายล่ะ ไม่นะ ฉันไม่ชอบแบบนี้เลย อาโน นายยังไม่ได้หลับเหรอ ไม่ได้นอน1 วันทำให้มีอาการปวดหัว การรับฟังจะมีปัญหาและมีเสียงกวน ความทรงจำมีความสับสน
นายต้องเข้านอน
เชื่อกันว่าโดยปกติมนุษย์อดหลับได้ไม่เกิน5 วัน หลังจากนั้นปัญหาก็จะเริ่มตามมา อาการหลอนทางตาและเสียงจะเริ่มเกิดขึ้น คนแรกที่ทำสถิติอดหลับก็คือเด็กอายุ 17 ปี แรนดี้ การ์เนอร์ เขาตื่นเป็นเวลา 11 วัน แต่สถิตินี้ก็ถูกทำลายโดยโรเบิร์ต แมคโดนัลล์ที่ไม่หลับกว่า 19 วัน แต่ตัวแทนของกินเนสบุ๊กไม่สามารถยืนยันได้ และการทดลองแบบนี้กับตัวเองก็สร้างอันตรายให้กับสุขภาพด้วย เหลือนายคนเดียวแล้วนะอาโนเพื่อนยาก ฉันนึกถึงนักวิทยาศาสตร์โซเวียตเลยล่ะ เขานำตัวคน5 คนมาขังในห้อง 15 วัน โดยใช้แก๊สทำให้ตื่นตลอดเวลา อาโนนายรอดแล้ว คงอยากกลับบ้านและนอนหลับให้สบายละสิ แต่ดูเหมือนนายต้องใช้เวลา 30 วันโดยไม่นอน เพื่อเดินทางให้ถึงเมืองที่ใกล้ที่สุดนะ เอาล่ะโชคดีนะอาโน เฮ้ยอานี่วันนี้คงได้ทานเนื้อดิบเหมือนสัตว์กินเนื้อนะ สัมผัสได้ถึงระดับอะดรีนาลีนและความก้าวร้าวที่พุ่งพล่านไหม แน่นอนมันค่อนข้างยากที่เคี้ยวเพราะฟันมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบให้กินเนื้อดิบ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆจะดีกว่า เหมือนกับที่เผ่ามองโกโบราณทำกันความจริงแล้วอาหารเนื้อดิบชื่อดังสเต็กทาทาก็ตั้งชื่อตามพวกเขา เมื่อไม่มีซีเรียลผักผลไม้ การไหลเวียนของกลูโคสที่ให้พลังงานในร่างกายจะหยุดลงตับจะเริ่มกระบวนการเปลี่ยนไขมันให้กลายเป็นพลังงานที่ร่างกายต้องการ และน้ำหนักของนายจะเริ่มลดลงถึง5กิโลต่อสัปดาห์ ในระหว่างนี้กล้ามเนื้อจะเริ่มคายน้ำและผอมแห้ง นี่จึงเป็นเหตุที่ว่าเนื้อดิบเป็นที่นิยมต่อดาราและนางแบบในฮอลลีวูด ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดจะพุ่งกระฉูดและต้องรับความจริงโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจจะเพิ่มสูงขึ้น ลำไส้จะเต็มไปด้วยกรดอะมิโน ซึ่งประกอบไปด้วยแบคทีเรียจากผิวหนังของนายซึ่งจะทำให้มีกลิ่นตัวที่แรงมากๆเนื้อดิบมีจุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายหลายตัวเช่น อีโคไล ซัลโมเนลลาและลิสเตอเรียและทำให้นายต้องทรมานจากท้องเสีย อาเจียนและอาการปวดท้องโดยทั่วไป แต่เมื่อร่างกายสามารถปรับตัวกับอาหารได้ นายจะมีพลังงานเยอะและร่างกายที่แข็งแรง ซึ่งมีสาเหตุจากระดับเทสโทสเตอโรนและวิตามินดีที่เพิ่มสูงขึ้น แม้แต่บรูซลีก่อนที่เขาจะขึ้นสู้มักจะกินสมูทตี้เนื้อดิบหนึ่งแก้วเสมอ บรรพบุรุษของเราก็เคยกินเนื้อดิบเหมือนกัน แต่วิถีชีวิตก็เปลี่ยนไปเมื่อพวกเขารู้วิธีใช้ไฟ และเริ่มทำอาหารซึ่งนั่นทำให้การย่อยอาหารสั้นลงถึง2 ใน 3ดังนั้นพลังงานจึงไหลเวียนจากท้องไปสมอง ทำให้เกิดวิวัฒนาการทางความรู้ขึ้น มนุษย์จึงเริ่มคิดแบบแอบสแตรก และสร้างภาษาที่ซับซ้อนขึ้น ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คืออารยธรรมสมัยใหม่ ดังนั้นกินเถอะเพื่อนอาโนกินเลย